Sorry ass D J.
สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้วในวิชาภาษาไทยนะคะะ เรื่องที่ครูจะสอนวันนี้เกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารนั่นเองอ่ะและตอนที่ครูจะสอนคือตอน พระสุริโยไทยขาดคอช้างนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยได้ยินกันไหมเอ่ยเรื่องนี้นะคะ เคยสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยนะจ๊ะอ่ะและภาพภาพนี้ได้อยู่ในหนังสือเรียนของเด็กๆด้วยเนาะอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูถึงรายละเอียดและที่มาเรื่องย่อต่างๆเนาะในหนังสือของนักเรียน ก็มีเหมือนกัน แต่ครูจะมาบอกให้มีดังต่อไปนี้เรามาดูข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะคะอ่ะผู้วาดก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะเป็นผู้วาดอ่ะภาพนี้ขึ้นมา ส่วนพระราชนิพนธ์ด้วยพระราชนิพนธ์ก็คือผู้แต่งนั่นเองนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ อ่ะรัชกาลที่ห้านะจ๊ะอ่ะต่อไป คัดมาจากหนังสือโครงภาพพระราชพงศาวดารโครงบรรยายภาพที่สิบนะคะ แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั่นเองนะคะ ลักษณะคำประพันธ์ก็คือโครงสี่สุภาพนะจ๊ะเด็กๆอ่ะเด็กๆเคยได้ยินกันหรือเปล่าหรือเคยได้อ่ะเรียนมาแล้วบ้างในตอนม หนึ่งเนาะเรื่องโครงสี่สุภาพอ่ะลักษณะแผนผังของโครงสี่สุภาพคนก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะคะ การสัมผัสอ่ามันเป็นยังไง มีไม้เอก ไม้โท เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์ในบทต่อๆไปเนาะ ทีนี้ครูจะให้ดูก่อนว่าแผนผังของโครงสี่สุภาพมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเด็กๆอ่ะ ต่อไปหนูตั้งใจดีๆนะคะ จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนแล้วเนาะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูที่มาของเรื่องก่อน ที่มาก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ที่จะสรรเสริญพระเกียรติพระคุณของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยอยุธยาอ่ะ และรัตนโกสินทร์และข้าราชการที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะจึงโปรดเกล้าให้ช่างฝีมือเขียนรูปตามพระราชพงศาวดารโดยเลือกสรรเรื่องและทรงพระราชนิพนธ์โครงประกอบภาพด้วยตนเองนะคะอ่ะเรามาวิเคราะห์โครงบทที่หนึ่งกันเลยอ่ะบุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮยยกพยุหะแสนยายิ่งแกล้วมอนม่านประมวลมาสามสิบหมื่นแห่ถึงอยุธเยศแล้วหยุดใกล้นคราก็คือแปลออกมาได้บุเรงนองเจ้าเมืองมอญนะคะหรือพม่าปัจจุบัน ยกทัพทหารมาสามแสนกว่าคนอ่ะมาอยู่ใกล้พระนครของเราต่อไปโครงบทที่สองนะคะอ่ะพระมหาจักรพรรดิพระภูวดลสยามเฮย วางค่ายร้ายรีพลเพียบล่าดำริจักไคร่ยนแรงศึกยกนิกรทัพกล้าออกตั้งกลางสมรก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิของเราเนี่ยก็ไม่ยอมน้อยหน้านะอ่ะก็ วางค่ายร้ายลี้พลเลยเตรียมรับศึกอยู่หน้าอ่าหน้าประตูวังของตนเองเนาะต่อไปบทที่สามบางออนอัคเรศผู้พิสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้างทรงเครื่องยุทธพิชัยเช่นอุปราชแห่ทะเลิงคชาธานคว้างควบเข้าขบวนใครก็คือสมเด็จพระสุริโยไทยนั่นเองเป็นพระมเหสี ของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนกับผู้ชายนะแอบเข้าไปในขบวนทัพนั่นเองนะจ๊ะอ่ะต่อไปในบทที่สี่ พลไก่กองหน้าเร้ารมรันกันเฮยช้างพระเจ้าแปรประจันคดใช้ สารทรงสวดเซผันหลังแล่นตะเลิดแห่เตรงขับคดไล่ใกล้วิดท้ายคชาธานอ่ะกองทัพหน้าของทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอ่ะระหว่างช้างของพระเจ้าแปรกับช้างของพระมหาจักรพรรดิแต่พระเจ้ามหาจักรพรรดิเสียทีของพระเจ้าแปรอ่ะต่อไปใครมาเห็นก็คือ บทที่ห้านงครานองค์เอกแก้วกษัตรีมารมนัสกตัดเวทียิ่งล้ำเกรงพระราชสามีมารายพระชนแห่ ขับขเชนเช่นคำสะอึกสู้ดัสกรก็คือสมเด็จพระสุริโยไทยเกรงว่าสวามีจะสิ้นพระชนนะคะจึงทรงใช้ช้างเนี่ยเข้าขวางพระเจ้าแปรและต่อสู้กับพระเจ้าแปรแทนนะคะต่อไปบทที่หกเนาะ ขุนมอญร่อนง้าวฟาดฉาดฉะ ขาดแร่งตราบอุระหลุบดิ้นโอรสรีบกันพระศพสู่นครแห่ศูนย์ชีพไปสูญสิ้นพจน์ผู้สรรเสริญนะคะบทนี้ก็จะเป็นบท ที่พระเจ้าแปร จึงจ้วงฟันสมเด็จพระสุริโยไทยด้วยของ้าวนะคะ ขาสะพายแล่ง จนสิ้นพระชนม์บนคอช้างนั่นเอง ต่อไปการบ้านนะจ๊ะ การบ้านของครู เตรียมพบกับการบ้านได้เลยนะจ๊ะ
Forever is the
อ่าส่วนการบ้านใน อี พี สาม นี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูใน ในตัวอย่างคลิปนี้นะคะ จะมีตอบคำถามอยู่ ห้า ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ กษัตริย์ที่ยกกองทัพทหารมาตีอยุธยาในครั้งนี้คือใครนะคะ หนูตอบลงมาในสมุด เนาะภาษาไทยที่ ครูบอกไว้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งและ อี พี ที่สอง ว่าให้หนูมีสมุดภาษาไทยไว้หนึ่งเล่มเนาะคะ อ่า ข้อสองก็เหมือนกันก็คือจากคำประพันธ์บทที่สาม อ่า แสดงให้เห็นลักษณะนิสัยของสมเด็จพระสุริโยไทยอย่างไร ส่วนข้อสามก็หนูดูบทกลอนแล้วก็ตอบคำถามมานะคะ ส่วนข้อสี่สมเด็จพระสุริโยไทยขับช้างเข้าสู้พระเจ้าแปรได้เกิดเหตุอย่างไร และข้อห้าเพราะเหตุใด พระเกียรติคุณของสมเด็จพระสุริโยไทยจึงได้รับการสรรเสริญตลอดมา โอเคนะคะ ทำกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ อี พี ต่อไปนะคะ หนูเตรียมเลยดูภาพประกอบไปก่อนก็คือตอนที่ครูจะมาสอนตอนต่อไปก็คือพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะคะอ่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอ่ะหนูดูรูปภาพเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะจ๊ะอ่ะ จะเหตุการณ์ต่างๆเดี๋ยวครูจะมาเล่าและก็จะมาอธิบายให้หนูฟังใน อี พี ที่สี่นะคะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นน่ะสาเหตุมาจากอะไรและเกิดมา อ่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะอ่ะอย่าลืมนะคะ อี พี ที่สามอ่ะทำการบ้านด้วยนะมีห้าข้อเองนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี ที่สี่จ้า